สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สาวๆ Women อำไทยกลับมาพบกับคิตตี้ครั้งนะคะ วันนี้นะคะคิตตี้มาพร้อมกับดีไซเนอร์ชื่อดัง จะเห็นได้ว่าชุดของคิตตี้สวยอลังการมากเลยนะคะ มาเลยค่ะ คุณตั๊กสวนีโจนส์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คือวันนี้จะเห็นว่าพี่ตั๊ก ใส่ชุดดีมาคิตตี้อยากจะบอกว่าเมื่อกี้คิตตี้ impress มากกับกระโปรงตัวนี้เป็นเขาเรียกเป็นอะไรคะนี้
ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเป็นผ้านะคะ
อ่ะ
เป็นผ้าทอนะคะของทางภาคเหนือนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จริงๆก็คือเป็นผ้าที่ว่าผ้าสี่เหลี่ยมธรรมดาค่ะ
ค่ะ
ซึ่งจะมีความยาวประมาณสองเมตรเราสามารถเอามาทำเป็นผ้าพอกหัว
ค่ะ
ผ้าคลุมไหล่ กระโปรง
ค่ะ
หรือว่าโจงกระเบนก็ได้ค่ะ แล้วแต่ งานงานนั้นๆที่เราต้องการ
ค่ะแต่ว่าผมหรือว่าไม่ได้ผมค่ะเขาเรียกเลยนะคะ พวกสร้อยพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันเบามากๆเลย อันนี้คือทำมาจากอะไรอะคะ
ทำมาจากกระดาษประเกนนะคะ
ค่ะกระดาษกระดาษประเก็นคืออะไรอะคะ
กระดาษประเกนเนี่ยค่ะมันจะมีคุณสมบัติพิเศษก็คือว่ามันจะเบาแล้วมันจะไม่เหมือนกระดาษทั่วไป
ค่ะ
คือกระดาษทั่วไปเนี่ยจะเบาแต่ว่าจะไม่ปกป้องน้ำนะคะแต่ว่าประเกนเนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติในการ
ค่ะ
เอ่อ เขาเรียกอะไรนะปกป้องความเปียกชื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเวลาเรามาทำเครื่องประดับเนี่ยมันจะเบา
ค่ะ
ถ้าว่าเวลาคนดูเนี่ยเขาก็จะดูว่าโอ้โหมันหนักมากเลย ยี่สิบสามสิบ
ค่ะ
โล แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะ
ค่ะ
คือเบามากใช่ไหมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะอ่ะค่ะ ตอนนี้นะคะคิตตี้ก็แต่งตัวเสร็จแล้วออกแนวว่ามีนายแบบนางแบบเยอะแยะมากเลยนะคะ ที่พี่ตั๊กจะต้องแต่งตัวให้งั้นเดี๋ยวคิตตี้ให้พี่ตั๊กไปทำงานก่อนนะคะ แล้วเราไปดูงานของพี่ตั๊กกันค่ะว่าเป็นยังไงนะคะ ไปกัน อันนี้พี่ตั๊กทำมานานยังคะ
ทำมาประมาณเจ็ดปีค่ะที่ว่าแบบซีเรียสนะ
ค่ะ
เวลาจับตรงนี้นะคะ หลายๆคนจะมีปัญหาเนี่ยแล้วมันจะหย่อน
อ่า
อ่าใช่อันนี้ตัวเองเวลาแต่งชุดไทยออก red carpet ที่นี่ก็มีปัญหาเช่นกัน
นี่ ใช่ ค่ะ
วันนี้เลยได้เรียนรู้เทคนิคไปด้วยเลยนะคะ
นะคะ ก็กดตรงนี้
อ่า
อยากให้มันเวอร์วังก็ใส่ไปอะค่ะ แต่ว่าจะให้เวอร์ยังไง finale ยังไงก็ต้องขอให้มีความเป็นไทยนะคะ ก็เป็นผมตอนนี้ แต่ถ้าเราอยากจะให้เวอร์อีกก็ใส่ห้อยหน้าก็ได้นะคะ เหมือนอย่างเงี้ยนะคะ
ดันมาข้างหน้า อ่า
เราก็ดู นะคะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ พี่ตั๊กกำลังแต่งตัวให้กับเจนะคะ เจเขาเป็นใครคะพี่แคท
เป็นทีวี Personality บี บี ซี จัดค่ะฮอตที่สุดที่เราเพิ่งได้มานะคะ เดือนหน้า
สวัสดีค่ะ how are you?
ตอนนี้ตอนนี้พี่ตั๊กกำลังทำอะไรคะ
กำลังจะพันสโลงนะคะ แล้วก็จะแบบว่า
ค่ะ
ให้มันดูทันสมัยด้วยอะค่ะ
ก็คือเป็นแบบว่ากึ่ง modern ปะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ไทยประยุกต์
ไทยประยุกต์โอเค
ใช่แล้ว
อ่า ตอนนี้นะคะกำลังจะทำชุดเพื่อเป็นกึ่ง modern head dress นะคะ Amazing มาก เป็นแบบว่าอันที่ใหญ่ที่สุดสวยที่สุดนะคะ ให้สำหรับเจค่ะวันนี้ อ่า เดี๋ยวลองมาดูกันนะคะ อ่า เดี๋ยวนี้จะขอมาถามนายแบบของเราก่อนว่ารู้สึกยังไง How are you feel today?
I'm feeling absolutely fabulous.
Yes.
Really, I'm, I'm actually quite honoured to be, you know, representing like the Thai community and dressing up for you all. Um, it's an honour. And thank you for having me.
Oh, thank you so much, Jay.
ค่ะ เจเขาบอกว่าเขาดีใจมากๆเลยนะคะที่ได้ใส่ชุดไทย แล้วก็ได้โชว์ชุดไทยให้ทุกคนได้เห็น เขาบอกขอบคุณมากๆเลยที่ เขาได้มีโอกาสใส่ค่ะ
ตอนนี้คือแต่งให้เด็กเป็นแบบไหนอะคะพี่ตั๊ก
เป็นแบบไทยโจงกระเบนนะคะ แล้วก็เป็นสไบค่ะ ซึ่งจะเป็นเหมือนเด็กไทยสมัยโบราณนะคะ ชุดไทยนะคะมีเสน่ห์มาก เราสามารถเอามาดัดแปลงให้เข้ากับยุคสมัยได้ด้วย ไม่ใช่แบบว่า เหมือนสมัยโบราณอะเนาะที่มันบางทีต้องมาจับตรงนั้นตรงนี้เยอะ หรือว่ามีพิธีการเยอะอะไรเงี้ย คนก็จะคิดว่ามันใส่ยาก แต่จริงๆแล้วเดี๋ยวนี้เขาก็มีการ adapt นะคะ ให้ให้ให้ง่ายขึ้นนะคะเนาะแล้วก็พี่ตั๊กว่ามันดูเก๋ดีอะเนาะมันไม่เหมือนคนอื่นดีนะ กว่าเนาะ บ้านเราก็จะทำชุดใหม่ ๆ ออกมาใช่ไหมคะ ก็จะมีความความสะดวกค่ะ แล้วก็ราคาก็ไม่สูง ซึ่งทุกคนสามารถใส่ได้ค่ะเนาะอันนี้ก็จะเป็น accessory นะคะ ให้น้องอ่า
พี่พี่ม่วงกับข้าวน้ำมาให้ด้วย
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจอกันอีกรอบนะคะกำลังมีความสุขที่สุดเลย เพราะว่าวันนี้ได้แต่งชุดไทย โดยฝีมือของดีไซเนอร์คนเก่งที่ชื่นชมและติดตามมานานคุณตั๊กของเราค่ะ
ต้องดูลักษณะของคนด้วยนะคะ เพราะว่าน้องแคทเนี่ยจะเป็นสาวแซ่บสาวเปรี้ยว ฉะนั้นชุดที่เอามาเนี่ยจะเป็นไทยประยุกต์
ตอนนี้ทำอะไรด้านหลังอะคะแอบหันมาด้านข้างนี่มันจะได้เห็นกันเนาะ
แบบว่าชุดนี้จะเป็นเหมือนชุดกินรีประยุกต์นะคะ เพราะว่าทางด้านหน้าเนี่ยมันจะเป็นแบบระบายใช่ไหมคะ ก็คล้ายๆกับปีกปีกหรือว่าเป็นเหมือนคล้าย ๆกับอะไรอ่ะเหมือนพวกนกอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็เลยคิดว่าเอามาทำเป็นกินรีประยุกต์จะเข้ากว่าค่ะ จะสวย
ค่ะต่อนะคะจะเห็นว่าพี่ตั๊กของเรานะคะกำลังแต่งชุดให้ลุกอยู่ค่ะ How are you today?
I'm very well, thank you. So glad to be here today modelling these gorgeous Thai clothing.
ค่ะ ลุคบอกว่าชุดไทยสวยมากเลยนะคะ แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มาเป็นนายแบบในวันนี้ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ คิตตี้ก็มีความดีใจ ปลื้มใจ แล้วก็ภูมิใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้ใส่ชุดไทยไปอวดชาวต่างชาติในวันนี้นะคะ และไม่เพียงแค่นั้นนะคะ ชาวต่างชาติได้ลองใส่ชุดไทยด้วย เขาบอกว่าเขาชอบชุดไทยมากๆ เขาบอกว่าสวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีทีวี Personality นะคะ เขาบอกว่าเขาอยากให้ดีไซเนอร์ของเมืองไทยเนี่ยค่ะ แต่งตัวให้เขาเพื่อไปออกทีวีของประเทศอังกฤษด้วยนะคะ และยังไม่เท่านั้นนะคะ สาวน้อยลูกครึ่ง น้องโซเฟียนะคะ ก็ได้ใส่ชุดไทยเพื่อไปเดินงานแฟชั่นโชว์ในวันนี้ด้วยค่ะ วันนี้นะคะก็มีความสุขและก็สนุกมากๆเลย ก็ต้องขอขอบคุณ พี่ตั๊ก คุณเสาวนีโจนส์นะคะ ที่แต่งตัวให้เราออกมาสวยมากทุกคนเลยค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณพี่แคทนะคะ กสิโสภา จากบ้าน Big Brother ค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณทีมงานทุกๆคนในวันนี้ด้วยนะคะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ ทีมงาน เอ็ม ไทย แล้วก็ซีมีค่ะ วันนี้คิตตี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ค่ะ